สวัสดีค่ะ ครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวสุวรรณาละหมันนะคะ เป็นครูแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าในการที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเราจะต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ ประกอบไปด้วย 4 ส่วน 1 ส่วนรับข้อมูล 2 ส่วนประมวลผลข้อมูล 3 ส่วนแสดงผล 4 หน่วยความจำ 1 ส่วนรับข้อมูล คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจากคนและส่งข้อมูลไปยังประมวลผล ส่วนรับข้อมูลนะคะจะประกอบไปด้วย 1 คีย์บอร์ดนะคะ ก็คือทำหน้าที่ส่งข้อมูลไปยังหน่วยประมวลผลนะคะ 2 เมาส์ทำหน้าที่คลิกและส่งข้อมูลตามคำสั่งที่เราเลือกคลิกนะคะ 3 สแกนเนอร์ทำหน้าที่สแกนรูปภาพต่างๆนะคะ 4 อุปกรณ์สแกนลายนิ้วมือ 5 ไมโครโฟน 6 เว็บแคม 2 ส่วนประมวลผลข้อมูลนะคะ ส่วนนี้มีความสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในการที่เราจะต้องรู้จักกับคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนประมวลผลข้อมูลเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่รับมาจากส่วนรับข้อมูลนะคะ 3 ส่วนแสดงผลคือหน่วยแสดงผลนะคะ ที่ทำหน้าที่นะคะในการแสดงผลจากการประมวลผลออกมา จะมีอยู่ในรูปแบบ 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ 1 แบบที่สามารถเก็บไว้ดูภายหลังได้ 2 แบบที่ไม่มีสำเนาเก็บไว้ แบบที่สามารถเก็บไว้ดูภายหลังได้ ได้แก่ อุปกรณ์เครื่องพิมพ์นะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่ปริ้นเอกสาร ซึ่งจะอยู่ในรูปลักษณะของกระดาษ 2 เครื่องวาดนะคะทำหน้าที่วาดโปรแกรมต่างๆ ออกมาในรูปแบบของกระดาษ แบบที่ไม่สำเนาเก็บไว้ 1 จอภาพนะคะ ก็จะแสดงออกมาจอภาพนะคะ ทางจอภาพของเรา 2 เครื่องฉายภาพนะคะ ก็คือตัวโปรเจคเตอร์นะคะ 4 หน่วยความจำคืออุปกรณ์เก็บสถานะข้อมูลนะคะ และชุดคำสั่งเพื่อการประมวลผลของคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งไว้ได้ 2 ประเภทนะคะ 1 หน่วยความจำชั่วคราว 2 หน่วยความจำถาวร หน่วยความจำชั่วคราวนะคะ คือ RAM นะคะ เป็นหน่วยความจำที่ใช้ในขณะคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่นะคะ 2 หน่วยความจำถาวร คือความจำที่ใช้ในการเก็บค่า BIOS นะคะ หน่วยความจำถาวรเนี่ยจะใช้ในการเก็บข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ และจะไม่สูญหายเมื่อปิดเครื่อง วันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย